Peter Pan Neverland Nightmare
คือไอ้พวก พวก ไอ พี เก่าๆ ที่มันจะหลุดจากลิขสิทธิ์แล้วก็สามารถให้มีคนอื่นไปทำ
เป็นสมบัติโลกอ่ะ เหมือนเป็นสมบัติสาธารณะ
ใช่ เหมือนที่ปีที่แล้วมี Winnie the Pooh เวอร์ชัน hardcore เวอร์ชันฆาตกรรมอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าไอ้วินนี่เดอะพูตัวนั้นมันหลุดแล้วใช่ไหม
เออ
เขาก็เลยเอา character ในปีแรกที่มันหลุดนั่นแหละ
ใช่
มันไม่ใช่ยุคหลังนะ
ใช่
ไม่ใช่ character ล่าสุดนะ
ไม่ใช่ของดิสนีย์เออ
แต่เป็น character แรกนะ ปีที่มันถูก create ขึ้นอ่ะ
ถูกเขียน
เอาไปย้ำได้
ใช่ ใช่ แต่ว่า character ที่ดิสนีย์เขียนมาเนี่ยมันยังไม่ถึงร้อยปี เอาไม่ได้นะ
อืม
เออ
อืม อืม
แต่ว่าไอ้ตัวหนังสืออ่ะ ไอ้ตัวต้นฉบับอ่ะ สามารถเอามาเล่นได้ ใครก็ทำได้
อืม
Winnie the Pooh ก็ทำไปแล้วด้วย มีสองภาคแล้วด้วยนะ <chuckles>
อ่า ไอ้มิกกี้เมาส์ตอนนี้ก็ไอ้เวอร์ชั่นแรก
เออ
น่าจะเรียบร้อยไปแล้ว
ใช่
ตัวที่เป็นขาวดำที่เราเห็นน่ะ ตัวแรกเลยอ่ะ ไอ้นั่นน่ะเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ไม่ใช่เอาไปเอาล่าสุดนะ
ใช่
โดนแน่นอน
ไม่ได้ ใช่
เออ
แล้วคราวนี้ก็เป็นเรื่องของ Peter Pan ด้วยอีกอันหนึ่งที่น่าจะอยู่ในกรณีเดียวกันก็คือ มันเป็นสมบัติสาธารณะแล้ว จาก
เฮ้ย
หนังสือต้นฉบับ
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก็เอาไปเล่นได้ จะทำอะไรก็ทำได้
คือมันเป็นโปรเจกต์ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน มันเป็นโปรเจกต์นี้
Poohniverse มาจากแก๊ง Winnie the Pooh นี่แหละ
ไอ้ที่วินนี่เดอะพูหน้าเหี้ยมเหี้ยม
Winnie the Pooh อ่ะมันเป็นเรื่องของไอ้หมีตัวนั้นแหละ ที่โกรธแค้นเจ้าของเพราะว่าโดนทอดทิ้งให้อยู่ในป่า ก็เลยออกมาตามล่าเจ้าของตัวเองมาตามฆ่า เพื่อเป็นการแก้แค้นที่คุณทอดทิ้งฉัน ทิ้งไว้อยู่ในป่า
อ่า
แล้วอันเนี้ยมันบอกว่าถ้าเป็น Poohniverse ก็คือจักรวาลเดียวกันก็คือตัวละครจากในยุคนั้นน่ะที่ออกมาตามล่าฆ่าคนอาจจะเป็นฆ่าเจ้าของฆ่านักเขียนฆ่าเหยื่อที่อะไรเรียกว่าทำร้ายเขาในความรู้สึกอะไรเงี้ยจากตัวละครที่อบอุ่นอ่อนโยนก็กลายเป็นขั้วตรงข้ามหมดอะไรเงี้ย
อ่า คือให้คุณผู้ชมนึกภาพงี้ ณ วันที่มันลิขสิทธิ์หลุดแล้ว ตกไปอยู่เป็นลิขสิทธิ์สาธารณะเนี่ย โอเค ไอตัวการ์ตูนที่เขา create ขึ้น จะเอาไปทำอะไรก็ไปทำ หรือชื่อที่ถูก create ขึ้นว่าพูก็เอาไปทำซะ
อืม
แต่ถ้าเป็นอะไรที่ refer ได้ถึงปัจจุบันมันทำไม่ได้ เช่นไอ้พวกปัจจุบันเนี่ยทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่าพูและเป็นหมีทำได้ตอนนี้มันเหมือนกลายเป็นว่าของดิสนีย์เป็นอีก
อืม ใช่
another version อะ
ใช่ก็คือชื่อพูกับ character ที่เป็นหมีอ่ะหมีหมีจากในหนังสือใช่จากหนังสืออ่ะคุณเอาไปทำได้แต่ว่าคุณก็ต้องเอามาออกแบบใหม่เป็นของคุณเองเพื่อจะจดลิขสิทธิ์ของปีสองพันยี่สิบสี่นี้
หมีตัวแรกตัวนั้นอะ อ่า อ่า ใช้คำว่าพูได้แล้ว อืม
ใช่แต่ว่าไอหมีที่ออกแบบโดยดิสนีย์มันยังไม่ใช่สาธารณะ
ใช่
มันคนละอย่างกันนะ
ดิสนีย์ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้ว ซึ่ง
ใช่ใช่
ถ้าเราจะ create เราก็จะเป็นพูอีกเวอร์ชันหนึ่งได้ ใครก็สามารถทำพูได้
อืม
แต่ไม่ใช่จะไปลอกเลียนแบบพูของดิสนีย์ได้
ใช่
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อืม
กลายเป็นใครอยากจะร่วมเล่นในกิมมิคของเอาพูไปใช้ทำอะไร ก็เอาไปทำ เราก็เลยเกิดไอ้พูเชือดอะ ตอนนี้มาคิวปีเตอร์แพน
ใช่ใช่ ใช่
ปีเตอร์แพนเสร็จเดี๋ยวเขามีพินอคคิโออีก เดี๋ยวมันจะค่อยๆหลุดไป ลิขสิทธิ์จะค่อยๆหลุดไปเรื่อยๆ ซึ่งเว็บไซต์เขารายงานว่า เดี๋ยวจะมีอีกเยอะเลย มีแบมบี้ มีพินอคคิโอ มีทิงเกิลเบล
อา พวกนี้คืออายุน่าจะเกิน ร้อย ปีนะ เราจำไม่ได้ว่ากฎหมายมันคืออะไรนะ แต่น่าจะเกิน ร้อย ปี เพราะว่าของดิสนีย์เองก็ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเลยนะ
อ่า ใช่
แล้ววรรณกรรมพวกนี้มันมีมาก่อนที่ดิสนีย์จะเกิดขึ้นอีก อย่างปีเตอร์แพนเนี่ย ถ้าใครเคยดูหนังที่จอห์นนี่เดปเล่นน่ะ
อืม
Finding Neverland น่ะ มันก็พูดนั่นแหละตอนที่เกิดการเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นจากนักเขียนต้นฉบับอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็น่าจะเกินร้อยปี แล้วไอ้นิยายคลาสสิกมันยังมีอีกเยอะ
อ่า
ที่รอเวลาคนกลุ่มเนี้ย เรามองว่าเขาเหมือนเจอขุมทรัพย์ไง เพราะว่าพูฆาตกรเนี่ย มันเรียกว่าได้แฟนประจำไปเยอะเหมือนกัน อาจจะไม่ใช่ทำเงินมากมายอะไรหรอกนะ
คุณผู้ชมลองนึกดู นี่เป็นท่ามาตรฐานที่สุด เพราะว่าถ้าคุณจะทำแอนิเมชันมันทุนสูงแน่นอน
อืม อืม
ถ้าคุณจะทำแฟนตาซี มันก็ทุนสูงแน่นอน
อืม
ถ้าคุณจะดราม่า หนังดราม่ามีสิทธิ์จะได้เงินน้อย
อืม
วิธีที่เราเห็นในหน้าประวัติศาสตร์วงการภาพยนตร์มาตลอด คือการทำหนัง thriller หนังสยองขวัญ ซึ่งมันจะทุนต่ำเป็นทุนเดิม แต่ในทางสถิติหนังทุนต่ำที่เป็นหนังสยองขวัญพวกนี้ จะได้กำไรสูง ซึ่งเราก็เลยเห็นไอ้พวกเหล่าตุ๊กตาพวกนี้มาในคอนเซปต์ สยองขวัญเชือด เพราะทุนต่ำ เราเคยคุยกันไปในเทปของ Blair Witch Project อย่างเงี้ย อันที่เราเห็นน่ะเป็นตำนานหลายๆครั้งที่เราดูตำนานว่าเป็นหนังที่ได้กำไรแบบระดับหมื่นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย จากทุนสร้างมึงไม่กี่หมื่นเหรียญเงี้ย คือส่วน
โคตรถูกหวยอ่ะ
เออ Paranormal Activity อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
เออ คือทุนมันต่ำจริง
ใช่
หนังที่มันเน้นสยองขวัญเน้นอะไรเงี้ย ทุนมันต่ำแล้วมันได้เงินดี ซึ่ง ไม่ได้บอกว่าหนังใช้ทุนต่ำแล้วแบบเน้นมาเอาตังค์ไม่มีคุณค่านะ แต่ที่เราเห็นมาตลอดอะนี่เป็นกลวิธีที่ชาญฉลาดเริ่มต้นเลย คือ
อืม
กลับไปสู่เบสิก ใช้ช่องหนังที่ทุนต่ำรายได้ดีและมีคอนเซปต์อ่านี่นี่นี่เราก็เลยเห็นไอ้พูมาก่อน
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวจะมีปีเตอร์แพน
เออ
และเดี๋ยวจะมีทิงเกอร์เบล
อืม
มีไอ้พินอคคิโอ มีอะไรเงี้ย ซึ่ง โดยข่าวออกมาว่าไอ้ Pooniverse เนี่ยจะไปรวมกันใช้ชื่อนะนะตามเนื้อข่าวนะ Pooniverse Monster Assemble <laughs> ในปีสองพันยี่สิบห้าใช่
เดี๋ยวจะไปรวมทีมกัน เออ
จะเหมือน Avenger หนึ่ง ภาคแรก อ่า ซึ่ง เฮ้ย
<laughs>
คืออย่าดูถูกหนังพวกนี้ เฮ้ย มันดูคลายเครียดได้ มันดูขำๆได้ ผมว่ามันมีอะไรของมันอยู่ เออ เออ เออ
จากกระแสตอบรับก็โอเคเยอะเลยนะ
เออ เออเออเออ
คือแบบ เรายังไม่ได้ดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยว พอมีข่าวนี้เดี๋ยวขอดูสักหน่อยแล้วกัน คือเขาบอกว่าด้วยความที่ไม่ได้คาดหวังกับมันมากมายนัก และหนังมันทำถึงในฟอร์มของการเป็นหนังฆาตกรรมอะไรเงี้ย มัน work มันดิบเถื่อนโหดสะใจคอหนังขาประจำของเขาอ่ะ
อืม อ่า
มันตอบโจทย์อ่ะพูดง่ายๆ คือกลุ่มคนดูที่ชอบหนังแนวนี้ไง หนังสยองขวัญแบบเนี้ย แล้วยิ่งมีอย่างที่พี่บอกมันมีคอนเซปต์ มันมีกิมมิคอะไรเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงอ่ะ
อืม
มันสร้างภาพจำของฆาตกรให้เก่งไง คือ
อืม
หนังพวกเนี้ยถ้าภาพของฆาตกรไม่เจ๋งอ่ะ ไม่น่าดู
อ่า
ให้โหดแค่ไหนก็น่าเบื่อ
อ่า
แต่พอมันมีกิมมิคเข้ามาเสริมตรงเนี้ย มันคือ iconic ของโลกภาพยนตร์อีกตัวหนึ่งได้เลยนะ เหมือนที่เราเคยเห็นเฟรดดี้ เคยเห็นฮาโลวีน เคยเห็นเจสันน่ะ
เออ เราไปดูถูกมันว่า เอ้ย มันจะเป็น เออ ไม่มีอะไรหรือเปล่า แต่ว่า สุดท้ายไอ้พวกเนี้ย มันจะยัง survive ไปได้ character เหล่านี้
ใช่ใช่ใช่
มันยังอยู่ต่อไปได้ มันไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงโหต้องเป็นโปรเจกต์ที่ให้สตูดิโอมานั่งขบคิดกันว่า เราจะไปต่อเราจะพอแค่นี้ เพราะว่าทุนมันต่ำ
มันกล้าเล่น
เออคุณเห็น
<chuckles>
Jeepers Creepers ป่ะล่ะ สุดท้ายมันยังอยู่มาจนถึงป่านเนี้ย
เออ เออ ขนาดภาคหลังๆไม่ทำเงินก็ยังปั้นกันอยู่นั่นแหละไม่ยอมแพ้
มันยังทำได้เพราะว่า
เออ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันโอเค ทุนมันเจ็บตัวน้อยแล้วกัน แต่ว่ามันเน้นไอเดีย เน้นอยากทำก็ทำอะไรเงี้ย
ใช่ ถ้าภาคไหนดังอย่างที่บอกเหมือนถูกหวยอ่ะ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมื่นเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปได้เงิน
เออ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวที่ผมรู้สึกขำๆ แต่ก็ แต่ก็ไม่ธรรมดานะเว้ยไม่ธรรมดานะเว้ย
ก็ประมาทไม่ได้นะเออ ประมาทไม่ได้นะ
ไม่ธรรมดานะเว้ย
เออ ใช่ใช่ใช่
เออ
วัยเด็กที่บิดเบือน
เออ
<chuckles> จักรวาลวัยเด็กที่บิดเบือน
จักรวาลเออ คือเป็นพิลึกพิลึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ เรารอดูแล้วกัน เดี๋ยวจะมีหนังเชือด ใครจะไปรู้อ่ะ คือคุณคิดดูดิ ในยุคที่เราพูดกันว่าหนัง universe กำลังจะตายอ่ะ ในมุมนึงของวงการ มันยังมีคน run วงการหนัง universe เล็กๆ
แบบนี้เออ
เออแล้วอยู่ของเขาได้ ถ้ามันยังอยู่ไปได้ผมว่าก็
ใช่ใช่
work นะ
ไอ้พวกนี้แหละเราว่ามันจะสร้างเซอร์ไพรส์เหมือนกับจักรวาล Conjuring อ่ะ
เออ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 
นี่ กี่ปีแล้วอ่ะ ยังโผล่มา
อืม
The Nun ยังโผล่มา Annabelle ยังโผล่ โผล่มาตลอดอ่ะ มีเรื่อยๆอ่ะ
เออเออเออ
จักรวาลเดียวกันหมดนะ เชื่อมโยงกันหมดอะไรเงี้ย ประมาทไม่ได้ เราอย่าไปคิดว่ามันจะมีแต่หนังจักรวาลใหญ่ๆ ดี ซี Marvel Dune อะไรก็ว่าไปนี่พวกนี้
เออ
กลุ่มนี้ ของแท้ ของแท้อยู่พวกนี้ <chuckles>
<laughs>
ไม่มีวันตาย ไม่มีวันตาย เออ
เออ ข่าวนี้แม่งมันอ่ะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ <chuckles>
อย่าประมาท อย่าประมาท <laughs>
ไม่เนี่ย พอมีข่าวแบบนี้เราอยากดูนะ Blue Blood and Honey เนี่ย
อืม
ว่าจะลองซะหน่อยนะ คือถ้ามันมาถึงภาคสองขนาดนี้แสดงว่ามันก็ต้องมีดีนะสักอย่าง มีแฟนประจำขนาดเนี้ย
คือเราชอบไม่ชอบเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละ มีปัญหาอยู่แล้วว่าเราอาจจะไม่ชอบหรือมันอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม ไม่ถูกจริตอะไรก็ว่าไป
ไม่ถูกจริตก็มี แต่ว่า คือขอได้ลองสักครั้งหนึ่งก็จะได้รู้ไง
ว่ามันเป็นยังไง
เออ จะได้รู้สักทีอะไรเงี้ย
<chuckles>
ผมไม่รู้อ่ะ
เออ
เข้าสตรีมมิ่งอะไรก็รอดูกันแล้วกัน ผมว่าขำๆอ่ะ ขำๆอ่ะ ดูเอาขำๆเลยอ่ะ
อาจจะเจอของดีก็ได้นะ
อ่ะ Winnie the Pooh นะ เป็นหนังที่เข้าปีที่แล้วด้วยแล้วก็เข้าปีนี้ด้วยนะ
อืม ภาคสองอา
ภาคสอง ภาคสอง ภาคหนึ่งใครอยากดูก็ไปนั่นแหละ Netflix นะ ไปดูกันได้
<chuckles> ลองดู ลองดู
คะแนนไม่ต้องไปพูดถึงนะ หนังพวกนี้ผมบอกเลย
อือ
คะแนนห้ามดู ห้ามดูคะแนนอย่า
อืม
มันไม่มีผลต่อเราอยู่แล้ว หนังพวกนี้อย่าไปดู เหมือนเวลาดูดูปิรันย่าอย่างเงี้ย คุณอย่าไปดูคะแนน
อา
คุณไป
อา
enjoy เท่านั้นเลย